บ่คือครับปลาไหล สิเป็นรอบหน้าพุ่นล่ะ แม่มันเนี่ย ผลงานครับ ตำบักหุ่งสุดๆควรอยู่ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง การเก็บบักพริกของสองตายายครับเริ่มเก็บผลผลิตแล้ว อันนี้คือ อันนี้คือตากไว้ตากไว้แต่ ตากแห้งขายครับ นี่สองตายายกำลังเก็บพอดี สัมผัสเลย หมาน้ำหนาครับ <laughs> เอาพี่แล้วกลัว เอา แม่นหมาผู้ใดล่ะบาดนี้ โอ้ย ใครอยู่หมาเถอะอะ อุ้ย หยอกกันยังเว้ย คือกันแต่ดอก แบบนี้ หน่วยแดงๆหน่วยใหญ่ๆ อุ้ยเหยียบตีนหมา อันนี้กำลังเก็บครับ เก็บบักพริก
พริกแห้งครับต้น พริกแดง
แห้งแล้วก็มี ก็สิได้ตากแห้งขาย
มันนั่น แดดทั้งหลายมันตาย แดดขาง
โอ้ อิหยังบัดนี้
หมากับพ่อหมาเนาะโอ้ โอ้ยหักเบิดบักพริกแท้โอ้ย
ออกมาออกมา
อืม
อันนี้เดี๋ยวไปตากเลยแม่
อืม
อันนี้เริ่มเก็บ หมูหน่วยแดง
วันนี้เก็บมาแล้วฝุ่นบางมันแดง
แห้งแดงหลายอยู่พุ่น เก็บน้ำบ่ทัน แหม นกเจ้ากินปลาหน่อยมันล่ะ เอาเอาขึ้นหมดไว้พ่อปลา
บ่กังเว้นเดี๋ยวขึ้นสามตัว
น้ำหดอกพริกครับ น้ำสีหมดน้องหรอ แต่ปลาก็มีอยู่ โอ้ย มาสองตัวนี่ไหม อันนี้เก็บนำเรื่อยๆครับ เก็บหลายหลายหลายหุ่นละหลายงวดละ เก็บหมูแดงออก ซุมื้อนี้มันแดดครับ มันนี่ก็เลย เก็บนำบ่ทัน พริกมันก็สิเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งคาต้นละ เหี่ยว แบบนี้ก็สินี่ครับ หมูเขียวก็มีครับ มันเริ่มเป็นหุ่นเป็นหุ่นไป วานเมื่อก่อนน่ะเก็บไป ส่งตลาดเช้า มื้อนี้บ่ทันเก็บครับ เก็บนำบ่ทัน พริกมัน แดง หลาย สั่งได้ครับพริก แต่ซุมื้อนี้พริกหลาย นี่ครับ นี่มันสิเหี่ยวมันสิแห้งจั่งซี้ครับ มันสิแห้งคาต้น แล้วก็ไปเก็บไปตากมันก็สิโลละแพง โลหนึ่งก็ สิร้อยพู้นครับ โลละร้อย โลละเก้าสิบแปดสิบ โลละร้อยกว่า โอ้หมาก็หยอกกันพอหมา ตากได้หลายไปแม่
ได้สามถุงไหมอ่ะ สามถุงยางนะสาม
แต่ว่าที่บ้านหนองหินเขาเจ้าก็ว่าบักพริกหมดแล้วเดะ พริกเริ่ม
แม่น่ะไปส่ง
เริ่มวายแล้ว
เรื่องสองมันไปส่งสิบสองโล
ได้ยี่สิบโล
มีหยังกัดโก
มันบ่จะขายแล้วมันเบาหดมันบ่พริกมันคายน้ำมันแล้วมันเป็นบ่พริกตากแล้วมันบ่พริกขายแล้ว
มันเบา
เก็บตากแล้ว
ขายมันขาดทุนมันเบา
แห้งหมดคาต้นหมดแล้ว
เดี๋ยวมันค่อย เที่ยวค่าตัวไหนเนี่ยขายเลย
แดง แดงจังเลย
โลสามสิบมันก็บ่ไหวแล้ว
เออมันก็เสียเปรียบไปวันทีเลย โอ้ว่าได้หยังเลย
คันมันสดๆตัวไหมแม่นอยู่นี่มันมันสุกโดนแล้วมัน
อันมันสดมันบ่แมนอยู่นี่มันกามแล้ว
เก็บบ่ทันเนาะ มาโทมบุญโทมหยังนี่
มันโค้มบุญอยู่สามมือไหมนะ
เหี่ยวข้าต้น คันแดงๆสดๆมันหนักดีอยู่
ก็ งวดอีกงวดลุ้นพู้นล่ะเก็บ โอ้ย มันคือถืกกันแท้หมาสองตัวนี่
มาหากันกูเนาะ เป็นเบา
มันแดงมันสุดเลย
เก็บ
ยังเป็นสูง
เป็นหุ่นเป็นหุ่น หมู่เขียวก็เริ่มเขียว แต่มันก็แดดเนาะ มันก็เหี่ยว
อืมเดียด
ปุ๋ยไปสิเขียวปกติมันไปล้นเลยนี่
นี่ใส่ปุ๋ยไว้ติ
อืม
ปุ๋ยไว้น้ำเลี้ยงไว้ตลอดนี่
เออมันก็อยู่จั่งซี้มันก็เขียวส่ำเก่าเดะ
ต้องทำมันเริ่มกล้าแล้วพอนี้มาใส่ปุ๋ยมันปึ๊บนี่เลย ใส่ปุ๋ยเลี้ยงไว้เดี๋ยวมันถอดดอกพอดี
ฮอดอยู่ดอก น้ำก็พุ่นเดะ
หมากน้อยมันเป็นอีกทีน่ะ
นี่แดงเก็บบ่ทัน
หมากน้อย
หมากระดกว่ะ
นี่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 ไม่หยอกกันเท่าไหร่
เก็บขายนำครับ สั่งก็มี ตากแห้งไว้ก็หลาย ฟ้าไต้เด้
แดงเบิดเลย
เบิ่งบ่ได้เลย
<laughs> แดงใจไว้เลยแดงขาต้นเลย <laughs> มันน้ำเบิด
บ่มีหอดน้ำหดปล่อยถิ่มเลยกัน มีแต่รอว่าจะเก็บอยู่นั่นสิไปหาเก็บอยู่เรื่องแห้ง
เก็บเฝ้าเก็บมันนี่มันเร็วสิเนี่ย ให้ว่าแดงเป็นเปเลยนะ
เอาบ่ทันเนาะมันขึ้นพร้อมกัน
เออมันหุ่นเดียวนะมันบักพริกตาหุ่นเดียวมันเลย ดูคือกันล่ะกับยา พร้อมกันเลย
นี่ครับ หน่วยงาม แต่หางมันเหี่ยว มันแห้ง
เดี๋ยวมันก็ไปตากโดน
มันก็น้อยหยอดต้องดูต้องสิน้อยปานน้อยขึ้นเรื่อย
มันก็รดน้ำไว้น่ะ
เดี๋ยวทำผลลงมาเดี๋ยวเก็บต้นเศร้ากินไปเถอะ
นี่ครับ ปีแรกที่ปลูกหลาย ปีหน้าก็สิ ขยายพื้นที่ปลูกหลายกว่าเก่า แล้วมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพา เฮ็ดอิหยัง เบิ่งสองตายายเฮ็ดอิหยังก็ได้ เตรียมรับชมรับฟังนะครับ